บรรยากาศฝนกำลังมาเด้อครับเด้อ ตอนนี้เวลา 16 นาฬิกา 48 นาที สวัสดีครับท่าน FC ทุกท่านที่เข้ามาชมช่องนี้ ช่องนี้เน้นไปที่ธรรมชาตินะครับ ตามท้องไร่ท้องนา ไม่ไรหวือหวา และขึ้นไปตามเทศกาล หน้าเทศกาลก็จะมีงานจัดงานอะไรก็จะลงถ่ายทำให้ดู <coughs> ทางช่องไม่มีรายได้ ไม่มีเงินค่ารถไปโน่นไปนี่ ค่าน้ำมันรถก็ไม่มี เราก็เช่นไปเรื่อย ถ่ายทำไปเรื่อยๆครับ เอาแบบบ้านๆนี่แหละก่อน เริ่มจุดเริ่มต้นของเรา ช่องของเราเป็นอย่างนี้ <coughs> ขึ้นอยู่ที่ว่า <coughs> ใครชอบดูตามธรรมชาติก็เข้ามา อันนี้เถียงนาเลยนะ เถียงนาเด้อ คุณนกเป็ด นกเป็ดบินมา ตะกี้โนมานอนนาใส่เบ็ดอยู่นี่เด้ นี่ใส่เบ็ด คุมื้อนี้น้ำบ่มี น้ำบ่ค่อยหลาย ปลาบ่ค่อยใหญ่ ปลาบ่ออกส้าง มันบ่มีน้ำ บ่ออกส้างมาไข่นำไฮ่นา ไฮ่นา <coughs> มันก็เลยเป็นได้สภาพจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา เป็นบ้าน หมู่บ้านเล็กๆ มี 80 หลังคาเรือนนะมั้ง หมู่บ้านน้อยๆ ฝนกำลังมานะ ฝนตั้งเค้ามาแล้ว ฝนกำลังตั้งเค้ามา สิตกนี่นะ ประมาณ 6 โมงกว่าๆเนี่ย มาฮอดตกพอดีแหละ ป๊อแปะ ป๊อแปะนี่แหละ ฝนตกมาแล้ว <coughs> ไปแล้ว พุ้น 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 ฟังทางนี้ ฟังทางนี้ไป เราจะเดินเข้าบ้านกัน เราจะเดินเข้าบ้านกัน ย่างเข้าบ้านกัน ตะกี้แถวนี้นะ โอ้ย คันน้ำดีๆนี่ ปลาบืดบ่อยากเด้แถวนี้ มาใส่เบ็ดใส่หยังนี่ โอ้ย เอาบ่ไหวเด้นี่ ปลาดุกปลาหยังนี่ ตะกี้ คันน้ำรวดนี่ น้ำรวดถนนนี่เลยเด้ น้ำมาจากหมู่บ้านอื่นเขาเจ้าเป่งออกมา เป่งออกมานี่เขาเจ้าขึ้น ฝนกำลังมา เจ้าเป่งมารวดกันท่วมทุ่งเด้ น้ำแถวนี้แต่กี้มันธรรมดาเด้ แต่ปีนี้น้ำบ่หลาย น้ำเขาเจ้าขังนาไว้ แล้วหว่านปุ๋ยลง อัดปุ๋ยลง ตัดข้าวแล้วอัดปุ๋ยลง ให้ข้าวมันดีด ให้ข้าวมันดีดหนีจากหญ้านะ นี่ <coughs> คันฝนดีๆ โอ้ย กุ้งปูปลาหันหน้าน้ำแถวนี้เอาบ่เบิดดอก สมัยตะกี้ แต่ทุกมื้อนี้บ่มี ฝนบ่มาตามฤดูกาล คันฝนมาเดือน 6 เดือน 7 นี่ น้ำท่วมส้างปั๊บ ปลาออกแม่นบ่ล่ะ ส้างในนา ปลาออกปั๊บ ปลาก็ออกมาไข่นำตามไฮ่นา ปลาออกมาไข่ในตามไฮ่นาเฮานี่ มันก็สิใหญ่ตั๊วบัดนี้ เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 นี่ ใส่เบ็ด เอาปลาเฮ็ดใส่ห่อข้าวบุญข้าวสาก ใส่กบเบ็ดกบกันเด้ เดือน 9 เดือน 10 ใส่เบ็ดกบข้าวสากกัน โอ้ย บ่อึดดอกกบตะกี้ <coughs> ซุมื้อนี้มันบ่มี นกมากินแหน่ คนกินแหน่ หยังแหน่ มันแล้งนำ มันตาย มันไข่บ่ได้นะ กบมันไข่ในน้ำบ่มีฮวกนะ สมัยกี้ไถฮุดนาไว้นี่ โอ้ย ฮวกแล่นนำส้นขี้ไถ มันธรรมดาเด้ บ่อึดแล้ว กบ ไฮ่นี่ก็บ่อึดคือกันแล้วนี่ ตั้งแต่ <coughs> ฝนบ่มีฤดูกาลมานี่ก็ มันบ่นั่นแล้ว มันบ่มี ฝนกำลังมาแล้ว ฝนก้อนนี้ตกนี่แหละ ก้อนนี้ตกนี่แหละ ตอนนี้ก็ได้ แล้วก็จะมาทางนี้ แต่กี้นี่ โอ้ย ปลาบืนขึ้นมาเด้ แต่กี้ปลาจากสางนู่นนี่ บืนขึ้นมา บืนมานำมาเก็บเอา ยามเช้ายามแลง ไผมี <coughs> แบตไฟฉายมาส่องเอา ก็พอได้กินอยู่แต่กี้ คุมื้อนี้ โอ้ย แล้วโลด บ่มีขึ้นให้เห็นแล้ว ปลาบ่ใหญ่ ทางเข้าบ้าน ถนนทรุดโทรมไปหมดแล้ว หลายปีแล้วหม่องนี้ ไฮ่นี่อึดอยากเด้ปลา